ขออธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะก่อนหน้าจอของ Excel นะครับไอสิ่งที่เราเห็นอยู่นี้เราเรียก worksheet นะครับ ทั้งหมดเนี้ยที่เราเห็นอยู่ในไฟล์เนี้ยมันชื่อว่า book หนึ่งจริงๆแล้วคือเขาเรียกว่า workbook workbook เนี่ยมันหมายถึงไฟล์นะครับ ในหนึ่งไฟล์อาจจะมีหลาย worksheet ก็ได้ อย่างเช่น book หนึ่งตรงนี้ตอนนี้ผมมีสาม worksheet แล้ว workbook ก็คือไฟล์หนึ่งไฟล์ เพราะฉะนั้นแล้วมันก็เลยบังคับว่าหนึ่ง workbook หรือว่าหนึ่งไฟล์ของมันเนี่ยต้องมีอย่างน้อยหนึ่ง worksheet ใช่ไหมครับ จะมีกี่ worksheet ก็ได้ แต่ห้ามเกินสองร้อยห้าสิบห้า worksheet แต่ไม่คงไม่มีใครทำไปจนถึงสองร้อยห้าสิบห้าหรอกครับ แค่ สามสี่ worksheet หรือว่าสิบ worksheet นี่ผมว่าก็โห เกินไปแล้ว คือถ้า worksheet มากเกินไป หมายถึงว่าคุณเพิ่มขึ้นมาเนี่ย ไฟล์นี้เพิ่ม worksheet เพิ่มชีตโน้นชีตนี้สักสิบ ยี่สิบ worksheet เนี่ย ผมแนะนำว่าสร้างไฟล์ใหม่ดีกว่าง่ายกว่านะครับ เพราะบางทีการที่มี worksheet เยอะเกินไปเนี่ย เราก็จะจะดูยาก ใช่ไหม มันก็จะลำบากคุณ แต่ว่าถ้าเกิดคุณคิดว่าคุณเก่งคุณสุดยอด คุณก็ทำไปเลยกี่ worksheet ก็ตามใจคุณ อันนี้คือแล้วแต่คุณนะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆมาผมบอกว่าเฮ้ยอาจารย์ก็บอกว่าห้ามเกินสิบนะห้ามเกินยี่สิบอันนี้ผมไม่ได้กำหนดนะ คุณจะเอากี่ worksheet ก็เรื่องของคุณ แต่ว่าถ้าถ้าเกิดคุณสบายใจในการคลิกนะครับ เพราะนั้นแล้วสรุปก็คือหนึ่ง workbook ของคุณเนี่ย workbook ก็คือไฟล์ เมื่อคุณเซฟแล้วเนี่ยครับมันไฟล์นั้นก็คือ workbook ใน workbook ประกอบด้วยหลาย worksheet ในแต่ละ worksheet ก็จะประกอบด้วย column และก็แถว โอเคนะครับ เข้าใจนะครับตรงนี้นะ ดังนั้นอ่ะไฟล์นี้ก็คือ book เนี้ย workbook เนี้ย มันประกอบด้วยทั้งหมดตอนนี้ที่ผมเห็นหน้าจอที่หน้าจออยู่ก็คือสาม worksheet นะครับ ถ้าเราเซฟไปก็จะมีสาม worksheet ซึ่งเรามาเพิ่มได้ลบได้ตลอดเวลาใน workbook เนี่ย เพิ่มได้ตลอดเวลา สรุปก็คือ workbook มันก็เหมือนกับหนังสือหนึ่งเล่มนะครับเนี่ยหนึ่ง worksheet ของมันก็อาจจะเป็นหนึ่งบทใช่ไหมครับเอ่อเล่มนี้อาจจะมีสิบ worksheet ก็คือสิบบท แต่ละ worksheet ก็จะจะมีตั้งหลายหน้า ไม่ใช่ว่า worksheet เดียวตารางนี้คุณเห็นอยู่ ตารางนี้ที่คุณเห็นอยู่ไม่ใช่ว่ามีหน้าเดียวนะ มีเป็นร้อยๆเป็นพันๆหน้านะคุณ ในในชีตเดียวเนี่ยมีเป็นพันๆหน้าเหมือนสรุปง่ายๆคือ workbook ก็คือหนึ่งไฟล์ไฟล์คือหนึ่งหนังสือหนึ่งเล่ม worksheet มีค่ามีความหมายเท่ากับหนึ่งบท บทของมันมีหลายหน้า เพราะนั้นแล้วใน worksheet เนี้ยอาจจะมีสิบหน้ายี่สิบหน้าห้าหน้าหนึ่งหน้าก็แล้วแต่คุณ เข้าใจไหมครับ หลักการมันเป็นอย่างนี้นะครับนะ ส่วนเครื่องมือต่างๆ เดี๋ยวผมจะแนะนำไปเรื่อยๆ เพราะว่าถ้าแนะนำไปทีเดียว คงจะมึนกันไป เอาเป็นว่าเราค่อยๆเรียนไป เราใช้ตอนไหนเราก็ไปคลิกเอานะครับ บางอย่างผมไม่เคยกดเลยด้วยซ้ำผมจะเอาสิ่งที่ผมเคยทำงานมาสอนคุณแบบง่ายๆแต่พื้นฐานของมันก็คือ การยืด column การหด column การหดแถวการเลือกทั้งหมด พวกนี้นะครับ การเปลี่ยนฟอนต์การอะไรพวกนี้ต้องเข้าใจก่อนนะ จึงจะไปได้นะครับ